วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2556 อากาศดีครับ เห็นสีฟ้าสด เขาสอยดาว ไม่มีเมฆอะไรบดบัง เป็นวันฉีดยาวันที่ 2 หลังจากเมื่อวานตอนบ่ายโมงฝนตกหนักไม่สามารถฉีดได้ เนื่องจากใบเปียก ไม่มีแดด ใบไม่แห้ง จับใบคิดว่าเขาแนะนำว่า ถ้าใบเปียกไม่ควรฉีดยา ถึงแม้จะใส่จับใบ เพราะมันเอาไม่อยู่ ตอนนี้อากาศดีเช้า ผมฉีดมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า ตอนนี้เวลาประมาณ 9 โมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่า มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็ประมาณ 30 ไร่ เมื่อวานฉีดไปครึ่งหนึ่ง ฉีดไปประมาณ 10 กว่าไร่ พักตอน 10 โมง วันนี้ 6 โมง 3 ชั่วโมง ฉีด 60% จากของโซนนี้ ทำสวนมันก็ต้องมีเครื่องยนต์กลไกก็เป็นเจ้าของสวนต้องรู้ไว้บ้าง เสื่อมซ่อมเบื้องต้นอย่างเช่น น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเพลา น้ำมันไฮดรอลิก จระบีลูกปืน แล้วก็เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนไดสตาร์ทเป็นอะไรเงี้ย ถ้าผ่าเครื่องคว้านลูกสูบ อะไรพวกนี้ต้องให้ช่างมาเอาอย่างเดียว ทำไม่ได้ไม่มีเครื่อง มีประแจอยู่ 18 เบอร์เอง <laughs> มีปั๊มลมอยู่ 2 ตัว ปั๊มสูบลมแบบที่ร้านมอไซค์เขามีกันอะ 2 ตัว อุปกรณ์ท่ออุปกรณ์อะไรก็ต้องเป็น อย่ามัวแต่ใช้คนงานไม่ได้ เพราะบางทีคนงานมันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยขี้เกียจไม่อยากทำ ท่ออย่างเห็นอยู่นี่ท่อ 2 นิ้วครึ่งวางไว้ทั่วสวน เนื่องจากเป็นท่อเมต่อจากเมน 3 นิ้ว เมน 4 นิ้ว ลดเหลือ 2 นิ้วครึ่ง แล้วลดมาเหลือ 1 นิ้วครึ่ง ลดเหลือ 2 นิ้ว ลดเหลือ 1 นิ้ว แล้วค่อยเข้าใต้ต้น 4 หุ่น ใช้ลักษณะนี้ในการทำสวนนี้ เมนใหญ่ วิ่งไป คิด เกือบทั่วสวนแล้วค่อย ลดขนาดลงมาเหลือ3 นิ้ว 3 นิ้วก็เป็นเมนย่อย 2 นิ้วก็ย่อยลงมาอีก 1 นิ้วเข้า4ต้น 1 นิ้วย่อยกลุ่ม4ต้น 4ต้นเสร็จแล้วเข้าโคนต้น 4 หุ่น ก็ เป็นวิธีปกติ ของสวนทั่วไป มีคนถามเพื่อนถามว่าน้ำหยดดีไหมต้องบอกว่า สวนใหญ่ระดับเกิน10 ไร่ ใช้น้ำหยด ปวดหัวพอสมควร เนื่องจาก เครื่อง มันอยู่ที่มอเตอร์1อยู่ที่ขนาดท่อ2มอเตอร์คุณใช้10แรง สำหรับสวน100 ไร่ใช้10แรงมันดันระเบิดกระจุยกระจายคุณจะหยุดมันยังไง ต้องใช้วาล์วทองเหลืองหลีน้ำ แต่ว่าค่อนข้างจะลำบากสำหรับ สวนที่มีต้นไม้ระดับ พุ่มเส้นผ่าศูนย์กลาง6 เมตรอย่างนี้ใช้น้ำหยดมันไม่พอถ้าน้ำหยดจะต้องวางเป็นวงกลมรอบทรงพุ่ม เพราะฉะนั้นจึงใช้สปริงเกอร์หัวเหวี่ยง ธรรมดาอันละ2.50 บาท น้ำหมดน้ำหมด แค่นี้ก่อนละกัน